Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษเสริมกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราเริ่มบทใหม่กันแล้วค่ะนักเรียน Lesson 4 บทที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของ a นั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้ นักเรียนเข้าใจความหมายของ a นักเรียนสามารถใช้ a กับคำศัพท์ที่เรียนมาได้ นักเรียนสามารถแปลคำศัพท์ที่เรียนมาเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ค่ะ a จะใช้กับคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์ และจะใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพยัญชนะ เช่น a boy เด็กผู้ชายหนึ่งคน a rat หนูหนึ่งตัว a cap หมวกแก๊ปหนึ่งใบ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่าเอกพจน์นั้นคืออะไร เอกพจน์ก็คือนามนับได้ที่นับเป็นแค่หนึ่งอย่างหรือหนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะนะคะ คือมีของคนสัตว์สิ่งของนะคะ เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ เราจะเรียกว่าเอกพจน์ ถ้าเผื่อมีตั้งแต่สองขึ้นไปเนี่ย เราจะเรียกว่าพหูพจน์ค่ะ เรามาดูกันนะคะ Bat ค้างคาว A bat ค้างคาวหนึ่งตัว Can กระป๋อง A can กระป๋องหนึ่งใบ Fan พัดลม A fan พัดลมหนึ่งตัว Van รถตู้ A van รถตู้หนึ่งคัน Rag ผ้าขี้ริ้ว A rag ผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืน Pan กระทะ A pan กระทะหนึ่งใบ จบแล้วนะคะตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆที่คุณครูยกมา วันนี้นะคะนักเรียนจะมีการบ้านให้นักเรียนหัดลองทำดูนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือ English Clever นะคะ แบบฝึกหัดหน้า 42 43 ค่ะ แล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ บาย สวัสดีค่ะ